เราจะขึ้นเขา Everest กันไอ้น้อง
แล้วไก่ไปไหนนะ
อ้าวไอ้เหี้ยมาสี่
เออแล้วไก่อ่ะ
มาสี่ไม่ใช่เหรอ
ไก่อยู่ฐานพึ่งมา รอไก่ก่อน
เฮ้ย
เย่เย่เย่
เย่เย่อะไรอะ
คนชำนาญคนชำนาญ
เย่
เดี๋ยวนี้รอไก่ก่อน
เอาเย่ล้อไก่ก่อน
ไหนไก่อ่ะกูยังไม่เห็นไก่เลย
ที่ไก่อยู่เบสแคม
ไปทำไมตรงนั้นวะน่ะ
เยี่ยมึงไก่นะ
เขียวเขียวนี่คืออะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกกูไปรอรอตรงที่มีเติมเติม refill แล้วกันหาที่เติมกัน
เออได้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 มันทางไหนวะ
เมื่อไหร่จะถึงแคมป์หนึ่ง
งงอ่ะ
ไกลเหมือนกันนะ
เพจทูแคมป์วันเดี๋ยวว่าแต่มึงเลยพวกกูก็งงเดี๋ยวเดินขึ้นมาเนี่ย
เอ้ยถูกทางแล้วแหละ
นั่นดิอาซี
ฮะ
มึงปีนเขาครั้งแรกแต่นำพวกกูเหรอ
มืออาชีพครับมืออาชีพ
มันอาจจะผิดก็ได้นะคนที่กูรู้ที่สุดคือกูนะ
กูรู้ตกไปตายคนแรกอะนะ
คนที่ปีนไม่เคยได้ถึงอะนะ
เออ
เอ้ข้อมูลแม่งไม่หนักแน่นพอ
นี่เขาบอกว่าคนที่ปีนไม่เคยถึงจะมี passion ในการปีนเขาทุกครั้งเลยนะมึงต้องแบบรอกูดิ
ไอ้
ข้อมูลไม่หนักแน่นพอครับไม่ตกไปตายคนแรกเลย
จะถึงแคมป์แล้วเนี่ย
กูไม่ได้ตาย
จะถึงแคมป์แรกแล้วเนี่ย
เออกูก็แข็งแล้วนะไอ้เหี้ย
รอก่อนดิเฮียกูหาทางขึ้นไม่เจอ
เนี่ยถึงแล้วไอ้เหี้ยกูถึงแล้วกินน้ำโชว์เลย
เฮีย
เกมแรกมันอยู่ตรงไหนกูยังไม่เห็นอะไรเลย
อยู่ข้างบนเขาเว้ยเดินขึ้นมาดิ
เฮีย refill ว่ะ
บนเขาขอบคุณมาก
คุณคุณคิดว่าไก่งวงจะมาถึงเราชาติไหนครับเนี่ย
โอ้
นั่นดีครับ นี่พวกผมต้องนั่งประชุมรอคุณนะเนี่ย
รอก่อน
นี่เราเพิ่งขึ้นมาแคมป์แรกในระยะทาง
โคตรไก่เลย
เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตร
แล้วมันแล้วพวกนั้นมันไม่ทำเฮียอะไรกันเอ้ยไก่งวงมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เพื่อนมาเพื่อนมา
มาแล้วพี่
ผมมาแล้วพี่
มาแล้วพี่
เพื่อนมาหานี่ อันนี้เขาทำอะไรกันอะเขาทำอะไรกันเนี่ย
ไป ไปต่อ
มาแล้วพี่ กินน้ำก่อน
หิวลิงทันทีก็เรียนไม่ลดแต่ออกซิเจนเอาจากไหนอะ
เออเฮ้ยเนี่ยถังออกซิเจน
ไหนอะ
น้ำต่างหากละไอ้น้องโดนหลอกแล้วเฮีย
ปาทิ้งแม่งอีกรอบป่ะ
มันไม่มี
<laughs> ทิ้งแม่งอีกรอบป่ะ
เฮ้ยมีป้ายนะ
โอ้ ป้ายบอกว่า
ป้าว่าอะไร
เต็งเจอละ
อ่านสิ
โอ้โหเหี้ย
ดีเลี้ยวทานทานเวิร์ด
อะไรยืนเยี่ยววะ
มันมันควร
ยืนเยี่ย
อ๋อ
จะบอกตั้งแต่ ข้างล่างนะเฮ้ยอันนี้ระวังนะนี่บันไดแบบแง่งเดียวนะ
มาถูกวะเนี่ย
ว่าถูกอ้าว
บอกให้ระวังไงไอเด็กเกรียนเอ้ย
สู้ๆอาม
เดินใหม่เหรอหรืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องมันมัน
ยังได้ยังได้
ข้างล่างใกล้ๆเอง
อ้อมตรงนี้แหละ
นี่เราต้องระวังนะนี่ทางเดียวนะทางยาวก็บอ
เยี่ยบันไดโยกเยกว่ะ
รอเพื่อน
กว่าเวลาแบบเดินแบบเดินเดินไม่ดีนี่คือแบบขาพรวดลงไปนะมึงเชื่อกูไหม
ไม่เชื่อทำให้ดูหน่อยดิ
เยี่ยเยี่ยเยี่ยตรงนี้
ไอ้ไอ้ยิ้มหายไปไหนวะ
<laughs> มันตกคนเดียว
ตรงนี้บันไดโยกเยกนะ
ไอ้ยิ้มหายอ่ะ
อยู่ข้างหลังมึงไง
ฮะ
ไม่ไม่มี
รอดีกว่าปะ
อยู่ข้างหน้าเนี่ยอาร์ตไอ้สัตว์
เอาไปเร็วจังอะ
อยู่ตรงแท่งไฟสีเขียวเนี่ย
<laughs> ไม่รอเพื่อนนี่หว่า
บันไดโยกเยกนะ
ไม่อ๋อเนี่ยนะเฮ้ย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 
ระวังร่วง
เฮ้ยเฮ้ยน้อง
กูว่ามีคนตก
เอาเป็นอะไรไหมอ่ะ
กูว่ามีคนตก
กูจะตกแล้วเนี่ย เยี่ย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 
เราเราจะไม่เสียวอะไรแบบนั้นนะเฮีย
แต่น้องมึงตกไปแล้วนะ
ฝีมือไม่ถึงไงเฮีย
เหี้ย
อ๋อ
เด็กเกรียน
เด็กเกรียน
เด็กเกรียนก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เออคนข้างหน้าเร็วๆหน่อยพี่
อี
คนข้างหน้า
เดินยากจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวดิ รอรอรอไอ้แดงด้วย
ไอแดง
เด็ก นักสู้ไปนะ
ที่มึงมาถึงเร็วจังอ่ะ เยี่ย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 
โอ้คนข้างหน้าเร็วๆเลยนะครับคนข้างหน้าครับได้เลยครับ
เราไม่แข่งนะเราต้องแบบ พิชิตให้ได้ดิ
จะคิดยังไงวะ
มึงเคยเห็นเหรอแบบคนพิชิตยอดเขา Everest ที่แบบไวที่สุดอะ
เคยอ้าว
ไม่มีนะ
เคียนล่วงเล
<laughs> คนนึง
ย
เฮ้ยไอ้อยู่หน้าหน้าโดนหน้าโดนจิ้มไปแล้วเฮ้ย
เอ้ย
แรงมาแรง
เฮ้ยรอเรายิ้มกันเรายิ้มกันู
ตกไกลเลยก
เรายิ้มเอาเหี้ยเอาไปโดนเลยมา
ไปทางไหนวะเนี่ย
นี่ขนาดมึงฮิวนะยิ้ม
เดินตรงไปเลยดูกูเชี่ยวชาญมากเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขวาเลย
จริงเปล่า
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวไปไหนอะ
นี่ขึ้นบน
นี่ไงมันจะเจอเลยเห็นไหม
คำว่า
warning
เฮ้ยนี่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 อาร์มอ่านดิ
ตามมาดิ
Warning
ยินเยอะไปนะยินเยอะไป
อะไรต่อ
Red
นะ <laughs> คนไม่ยินเยอะครับ
เลนเดย์
เลดเด็ก
อาร์ตมึงทำให้สะพานสั่น
เฮ้ยเกือบตกเกือบตก
เฮ้ยแบงดุ้งหนักเลย
เฮียนี่มึงวิ่งไม่สนอะไร
เฮ้ย
เอ้า
เอ้านั่นไง
ยืดแดงจะตายแล้วนะ
ตกบ่อยอะ
เฮีย
ตกบ่อยจัดอะเราอะ
ทำไมอามีปัญหาเรื่องการเดินเหรอ เนี่ยสงสัยมันมีอะไรครับขับขาใช่ไหมพี่เข้าใจอ่ะ
ใหญ่เกินนะ
เด็ก
ที่เราไปเยี่ยวอ่ะเผื่ออ้ามอาจจะเยี่ยวแวะเยี่ยวข้างทางก็ได้นะไม่ว่านะ
พี่ที่ฮิวอยู่นะใครจะฮิวก็ไม่ฮิวนะ
กูเอง นั่งฮิว
ไหน
นั่งรอนะ
ไหนอ้ามอยู่ไหนอ่ะ
ชิวจัด
นายนายคิดว่าอีกสองคนจะมาเมื่อไหร่
รอไอ้แดงอ่ะ
อ่าเมื่อไหร่
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่เล่มมึงจะเต็มเนี่ย
ยิ้ม
นั่งนานแล้วกันอ่ะ
เฮียกูกูนั่งรอจนน้ำกูจะหมดอีกแล้วเนี่ยเฮียเนี่ย
เหี้ย
เฮียไปออกเดินทางได้
มันยังไม่เต็มเลย
รอก่อนรอก่อน มาแล้วจ้า
เพลงขึ้นเลยนะ ถ้าสะพานมันดุ้งกูไม่กล้าเดินเลย
เฮ้ย โอ้ อย่าโลครั้งแรกวะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวยิ้มเด้งเฮ้ย
โลครั้งแรกวะ
ใครล่วงลงไปอ่ะเมื่อกี้
โลครั้งแรกเลยวะ ไก่หายไปไหนวะอาม
นั่นเด็กไก่หายไปไหน
โอ้โหไก่หายไปไหนอ่ะ
ตอนแรกไก่มันนำไม่เหรอวะ
อ้า
เอาเอาไก่กูไป
เฮ้ย ไหลไปแล้ว
เอาใช่เหรอ เอาไปแล้วยิ้ม
ไก่แม่งล่วงไปแล้ว มึงบินมาดิมึงบินมา
บินมาบอกบินได้บินมา
เอ้ยยังไงไงไงมันอยู่บันไดล่างเว้ยเอ้ยกูเห็นเลย
อ๋ออะไรละต้องมาดูมุมนี้เห็นอยู่
เหี้ย
รอที่แคมป์นะไก่งวง
เออกลับมาแล้วเออ
อ่า
มาปะ
ไปปีนต่อ
ได้หาปะปะอ้าวมึงส่องอะไรมันขึ้นมาแล้ว
สีแดงหายไปไหนอ่ะ
ว่าแล้ว
เอ้ย
ยุดเริ่มหายไปไหนอะ
อ๋อใต้ตีนนะ
ไอตีนวะ
เฮ้ยทำไมต้องใช้สลิงเดียวพี่น่ารังเกียจ อี
อี
สลิงแบบราคาถูกเชี่ย
ไอ้เหี้ย
ประธานบริษัทไปไหนเหี้ย
เออประธานบริษัทเหรอ เหมือนพวกประธานบริษัทที่เห็นแก่ตัวไอ้เหี้ย
อย่ามายุ่งกับสลิงกู
เหี้ย
มึงรู้เปล่าว่ากูแดกวันๆกูแดกอะไรบ้าง
มึงเกาะสลิงพวกกูอยู่ไอ้เหี้ย
กินไก่งวงเหรอ
ไก่งวง
ข้าวโพดสลัดผักนายสัตว์มึงแดกมึงมีปัญญาแดกเหมือนกูป่ะ
เอาสลัดผักไอ้เหี้ย
มาแล้วพี่ มาแล้วจ้า
ต้องเอาสักอัน
จะมีตรงนี้ทำทำไมตึ๊ด
กลัวต้องเอาสักอัน
ไปเล่นที่อื่นไป ไม่เป็นไร
อารมณ์เหมือนตอนเล่น <laughs> นันวาโลแล้วมีคนเปิดเพลงให้ฟังอ่ะนะ
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วเฮ้เฮ้เฮ้
เหี้ยเหี้ยเหี้ยจะถึงเข่าแล้วอ่ะ
เวอร์ชันไหนเนี่ย
ไอ้บันไดไอ้บันไดนั้นมันเอาออกแล้วปะวะ
เอาออกมาอ่ะ
คนตายเยอะเกิน เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเห็นบันไดความตายยังไงไม่รู้
คิดไปเองไม่ให้ภาพลวงตา
เฮ้ยทำไมตรงกลางมันสั่นวะ
กูก็ไม่รู้เอาแล้วก็เป็นนะ
อ้าวมึงปีนอย่างนั้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอา
ปีนอะไรของมึงเนี่ย
เกือบตายนะ
ตายไหมอ่ะ
เกือบเกือบเกือบอยู่นะมึงเห็นไหม เยี่ยม
ดูเลือดดิ
ไม่ได้ดูบันไดอะ
นี่มึงปีนอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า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 
ถูกฝั่งว่าเอาถูกฝั่งว่า
อย่า มึงทำอะไรอะเดี๋ยวมันก็ตายหรอก
ไอ้ใครมันตั้งบันไดแบบนี้
นี่ปีนเขาเขาไม่ใช้บันไดกันนะเฮีย
แต่ที่นี่มันใช้อะ
ผมจะเป็นไก่ตัวแรก
เหี้ย
ของประเทศไทย
กูเห็นอะไรอยู่ข้างล่างมันโดดยิงๆอยู่นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้บันไดเหี้ยนี่นี่
ผมจะเป็นไก่ชั้นนำครับ
บันไดนี้แหละที่หยุดตาย
คุณมุรานิชิครับผมอยากเป็นพระเอกหนัง
ใช่เหรอ
เออ
โป๊
บันไดนี้กูก็ตกไอ้เหี้ย
เอาเอายี่ยิบไปเกิดดิ
จำได้ เหี้ย
พูดอะไรใครเขา
ไกลเลยกู
ตายเหรอ
ยินเลื่อนรถไปครึ่งหนึ่ง ไม่ตายไม่ตาย
คุณมุรานิชิครับ
เขาคือใครวะ
นั่นดิ
ผมอยากเป็นพระเอกหนังโป๊
กูว่าตก กูว่าตก
เหี้ยเลยวะ
กูว่าตก
ตกมุมไหนอะสิ
ไอ้ยหัวเรากุ้มกิ่มหวะ
เงียบอย่างนี้
ไก่ตัวแรกได้ตายไปแล้ว
มาทำคอนเทนต์กันไม่ใช่เหรอไก่มึงหายไปไหนอะ
กลัวตายอ่ะ
ไม่ดูไก่มึงเลย
ตาย เหี้ยมึงไม่ห่วงพี่มึงเหรอ
ไม่รักไก่ตัวนั้นเลยเหรอ
เนี่ยเงียบไปแล้วนะ
พูดพูดอะไรหน่อยสิครับไก่
กูยังรอด
อ๋อ รอดเหรอ
อุ้ยเอ้ยพายุหิมะพายุหิมะ
อีกูมองไม่เห็นอยู่แล้วไอ้เหี้ยนี่
อย่าไป อย่าไปกลัวอามอย่าไปกลัว
แล้วแล้วไอ้เสื้อเหลืองอะ
กำลังไปกำลังไปกูยังรอด
เฮ้ย
เฮ้ยช่วยด้วย
อามหันซ้ายหันขวาเอาหันเมาส์หันหันเมาส์หันซ้ายขวา
<laughs>
มึงรู้ไหมว่าไอ้กูที่กูตกไปตอนนั้นแม่งเสียไปห้าสิบห้า
ใช่เหรอ
ยังเจ็บ
ขออัปเดตเลือดแต่ละคนหน่อยได้ไหม
เอาของใครก่อน
โลเฮียเฮียตกอีกแล้วกู
เลือดเท่าไหร่แล้วเลือดเท่าไหร่แล้ว
อามก่อนเลยอามนำอยู่อามก่อนเลย
มี ยี่สิบ
อามเท่าไหร่
ยี่สิบอ่ะ
เหลือแปดสิบพี่
ของกูเจ็ดสิบสอง
เฮ้ย ว่าไม่ใช่มั้งอามา
เอ้ยตก
เฮ้ยเอ้า
ไม่เป็นไรอามพี่ขึ้นไหว
เลือดเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่
สามเอ็ด
สามเอ็ดอ่ะอามา
สามเอ็ด
มึงมึงโง่แล้ว
ไหนอะมายังหามองไม่เห็นใครเลยเนี่ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงขิงเออ
บางทีอาร์มอาจจะตายไปแล้วไม่นะมันมองไม่เห็นได้
อุ้ยหรือว่า
หรือว่าอาม
ว่า
หรือว่าข้างบนนี้
รอก่อนนะรอก่อนนะ
ได้เลยเดี๋ยวไปรอ
รออะไรวะ
ที่บนสุด
รอก่อนนะ
เฮ้ยอามพี่เห็นบน
เราเราจะไปถ่ายรูปกัน แบบพิชิตไก่เอ้ย
เฮ้ย
พิชิตไก่
พิชิตเขาเฮีย
อาม
ยืนเล่นไก่เยอะ
รอรอก่อนไหมรอก่อนไหม
รอรอก่อนรอก่อนรอก่อนแต่ออกซิเจนหมดกูขึ้นเลยนะ
นี่ตรงป้ายเลยตรงป้ายเลย
ต่อไปต่อไปต่อไปอ่ากินน้ำรอ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นใครเห็นใครเงาใครอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เฮ้ยเงาใครอะเฮ้ย เอ้ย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 ไอ้ไก่เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียกูผ่านแล้วไงไอ้ซ่า แดกน้ำยับยับเลย
มา มาขึ้นมา
เฮีย
ไอ้ถ้ายุดตกตัวนี้คือหายแล้ว
เหี้ยถึงยอด
ถึงยอดแล้วจ้า
เออ
ก็มึงปีนขึ้นมาที
ไปตกตัวนี้
นี่ผมถึงแล้วฮะ
เหี้ยเป็นไงรู้สึกไงว่าครั้งแรกที่ถึง
อาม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 มายืนเรียงดิ
เอามามามาถ่ายรูปถ่ายรูป
แต่รู้ไปยุนหน่อยไก่งวงสุดแสนจะภูมิใจ